ว่าที่นี่นะคะให้ความรู้กับเราได้ดีมากๆนะคะ
D Network Academy นะคะ มีการเรียนการสอนทุกอย่างนะคะที่เราต้องการ
มั่นคงและเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้
เพราะฉะนั้นตอบโจทย์กับทุกคนแน่นอน
สวัสดีค่ะ โค้ชอั๋นอัญชลีตุยศักดาค่ะ เข้าสู่ธุรกิจ D Network นะคะ ด้วยการที่เราได้เจอผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์จนเกิดผลลัพธ์ แล้วก็ประทับใจมากๆค่ะ แล้วเราก็ได้เริ่มเข้ามาในธุรกิจนะคะ เข้าสู่ระบบบริษัทนะคะ และบริษัทค่ะ ก็ตอบโจทย์มากๆอีกนะคะ นอกจากผลิตภัณฑ์แล้ว ระบบนะคะ การเรียน การสอน จากเมื่อก่อนทำให้แบบเราเป็นพนักงานบัญชีไม่มีแบบความรู้ในเรื่องการตลาดออนไลน์ แต่วันนี้ค่ะที่นี่นะคะ บริษัท D Network ค่ะทำให้เราได้รู้จักการทำการตลาดออนไลน์นะคะ แล้วก็มีเครื่องมือมากมายให้เราได้ทำการตลาด และเราลงมือทำเราตั้งใจนะคะทำจนเกิดผลลัพธ์นะคะ แล้วก็สามารถส่งต่อนะคะ ธุรกิจนะคะของที่บริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือความรู้นะคะ จากการที่แนะนำให้แบบผู้คนเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็ทำการตลาดกับเรา ส่งมอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับลูกค้า ลูกค้านะคะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ด้วยตัวเราเองเราก็ได้ความรู้ที่นี่นะคะ เชื่อว่าที่นี่นะคะให้แบบความรู้กับเราได้ดีมากๆนะคะ และเรื่องของระบบเรื่องของรายได้นะคะ บอกเลยว่าที่นี่แบบมั่นคงมากๆนะคะ เพราะเราทำมาตลอดระยะเวลา แปด ปี เราทำที่นี่ที่เดียวนะคะทำให้ตอบโจทย์คุณภาพชีวิตนะคะของเราดีขึ้น สุขภาพของเราดีขึ้นนะคะ ได้ดูแลคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนอีกมากมาย ฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านใดนะคะยังมองหานะคะ สถานที่นะคะ ที่จะให้ความรู้ในเรื่องของการตลาดออนไลน์กับเรานะคะ หาสถานที่หรือว่าหาผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพตัวเอง อันแนะนำเลยนะคะ ว่าที่นี่นะคะ ตอบโจทย์ทุกท่านไม่ว่าจะเรื่องของรายได้และต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โค้ชชลกรบุญเรือง จากพนักงานประจำนะคะ เมื่อก่อนอยู่บริษัทในอมตะนครจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็ได้มารู้จักกับ D Network ด้วยผลิตภัณฑ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ชลกรต้องการที่จะทำงานหลังจากเกษียณนะคะ โดยที่อยากทำออนไลน์ค่ะ เรามาพบที่ D Network Academy นะคะ มีการเรียนการสอนทุกอย่างนะคะ ที่เราต้องการนะคะ แม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ก็มีให้เราหยิบไปใช้ไปขายได้เลยนะคะ ในส่วนหนึ่งก็ตอนนี้ได้ขยายนะคะได้ขยายทีมงานไปที่จังหวัดชลบุรีเพราะว่า เป็นคนจังหวัดชลบุรีค่ะแล้วก็ตอนนี้เราเปิด center นะคะไว้ที่จังหวัดชลบุรีที่เมืองใหม่นะคะอยู่ที่แยกนินจานะคะค่ะหากใครสนใจจะเรียนรู้หรือว่ามีรายได้หลังจากเกษียณหรือ เป็นรายได้เสริมนะคะก็ทักมาเลยนะคะในเขตภาคตะวันออกเราเรามี center อยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชริเอี่ยมแจ้งนะคะ หรือโค้ชพี่เจี๊ยบนั่นเองนะคะค่ะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้โชคดีมากๆเลยที่ได้มาพบกับ D Network ก่อนอื่น เดิมนะคะก็ทำงานบริษัทประกันวินาศภัยในตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการกลางนะคะ ดูแลในส่วนของ เอช อาร์ นะคะ แล้วก็แอดมินทั้งหมดเลยค่ะ วันหนึ่งเรามีความคิดว่าอุดมการณ์ของเราประจำตัวเลยนะคะ จะต้องมีอาชีพที่สองสำรองก่อนที่เราจะออกจากงานค่ะ ก็ได้มาพบกับบริษัท D Network นะคะ วันที่ได้มาเรียนที่นี่มีความประทับใจมากค่ะ กับทีมโค้ชกับสถานที่ที่นี่ค่ะ กว้างขวางมาก ในความที่เราเป็นผู้บริหารมาก่อนนะคะ เราได้มองเห็นองค์กรที่นี่ว่าที่นี่เนี่ยมั่นคงและเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างแน่นอน โดยที่ดิฉันเนี่ยเป็นคนชอบเรียนรู้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าโชคดีมากๆ ดิฉันตัดสินใจลาออกจากงานประจำก่อนที่จะอายุเกษียณนะคะ เพราะว่าเรามาทำที่นี่อย่างเต็มเวลา เมื่อเรารอที่จะเกษียณอายุแล้วค่อยทำโอกาสนั้นช้าเกินไปค่ะ วันนี้ดิฉันได้พบสิ่งที่ดีๆในชีวิตที่ค้นหามาตลอดชีวิตคือที่ D Network นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่นะคะ ทีมโค้ชนะคะ แล้วก็ในเรื่องของรายได้แผนการตลาดต่างๆค่ะ แล้วก็ที่นี่เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่แจ้งไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่พัฒนาตัวของท่านและตัวของเราตลอดเวลาค่ะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่นี่สุดยอดยอดเยี่ยมมากๆนะคะ เมื่อได้รับประทานไปแล้ว มีความภูมิใจมากได้ดูแลคนในครอบครัวคือคุณพ่อของดิฉันนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ D Contact ดูแลดวงตาทุกวันนี้ท่านมีความสุขมากๆในการใช้ชีวิต และตัวดิฉันเองบอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากในวันนี้ได้เป็นโค้ชที่นี่มีความรู้จากที่นี่อย่างมากนะคะ แล้วก็มีรายได้มีอิสรภาพการเงินและการเวลามากมายค่ะ วันนี้อยากจะส่งต่อให้กับทุกๆท่านนะคะ มาที่ D Network ค่ะ มาเรียนรู้นะคะ กับ DNW Platform ท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้ค่ะ ไม่ว่าท่านจะก่อนเกษียณหรือหลังเกษียณมาได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ โค้ชแอมสุนิสาสุขสว่างค่ะนะคะเดิมเป็นเจ้าของกิจการนะคะ แล้วก็ได้มารู้จักกับธุรกิจนะคะที่ D Network เนี่ยค่ะ จากการที่นะคะอยากนำสินค้าของ D Network เนี่ยไปนะคะต่อยอดในกิจการของตัวเองค่ะ แต่ด้วยระบบนะคะของ D Network นะคะ เรื่องระบบการเรียนการสอนหรือแม้แต่ในส่วนของระบบที่ support ให้กับเราค่ะ จนทำให้ดิฉันนะคะ ตัดสินใจมาทำที่ D Network เนี่ยแบบเต็มเวลาเลย เพราะว่าเขานะคะทำให้เราเนี่ยนะคะมีเวลาค่ะนะคะให้กับเราเอง ตัวเราเองมีเวลาที่มากขึ้นนะการเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยหลายคนคิดว่ามันดีนะ แต่พอไปเป็นเองแล้วค่ะ เรารู้เลยว่ามันดึงเวลาทั้งหมดของเราไปค่ะ แล้วที่เนี่ยค่ะทำให้เราสามารถนะคะได้เวลาค่ะ แล้วมันก็ตอบโจทย์กับดิฉันได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลย ได้ชีวิตที่ดีได้เวลาได้ท่องเที่ยวนะคะ มาไปต่างประเทศเนี่ยกับที่เนี่ยมากมายเลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วหลายคนนะคะที่สนใจเนาะอยากที่จะเป็นเจ้าของนะคะกิจการเป็นของตัวเองอะค่ะ ที่เนี่ยเริ่มต้นนะคะด้วยการลงทุนที่น้อยมากๆ ท่านก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะเพราะฉะนั้นค่ะ ตอบโจทย์กับทุกคนแน่นอนหากใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อเนาะเข้ามาทำนะคะธุรกิจกับ DNW Platform ของเราแล้วท่านจะประทับใจค่ะ
ค่ะ ชื่อโค้ชตุ่นเสียงสวรรค์แก้วบุญใสนะคะ อดีตทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายด้านตรวจสอบคุณภาพบรรจุภัณฑ์กระดาษนะคะนะที่ชอบ D Network นี่ค่ะเรื่องสุขภาพค่ะนะคะเพราะว่าแบบเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพเรียกว่าเที่ยวหาหมอเนี่ยเป็นเหมือนเดินทางไปทำนาเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนะคะ อยู่ตลอดหลายปีนะคะ พอมาเจอสินค้าของที่นี่นะคะ มันตอบโจทย์มากนะคะทำให้เราสุขภาพดีขึ้น และที่สำคัญนะคะคือเราไม่ต้องไปหาหมออีกแล้ว ไม่ได้เที่ยวไปไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนที่เคยมานะคะ และอีกสิ่งหนึ่งค่ะนะคะ ที่ตอบโจทย์โค้ชตุ่นเลยและชอบ D Network มากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของความรู้นะคะ ที่นี่เรียกว่าเป็น University ของโค้ชตุ่นเลยนะคะ เป็นมหาลัยชีวิต เป็นมหาลัยอาชีพเลยค่ะทุกคนนะคะ เรียกว่าทุกอย่างนะด้านความรู้ด้านเรื่องของการทำตลาดออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มทุกอย่างเลยโค้ชตุ่นได้จากที่นี่หมดเลยค่ะนะคะ สามารถนะคะทำให้เราเนี่ยไปพัฒนาตัวเอง สร้างอาชีพให้กับตัวเราเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ สามารถสร้างอาชีพให้กับอีกหลาย ๆ คนนะคะ ที่ตามเราเข้ามานะคะ วันนี้บอกได้เลยค่ะว่า Love D Network มาก ๆ เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อการมณีกุลพัฒน์พงศกรนะคะ อดีตเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีและวางระบบบัญชีค่ะ ก่อนที่จะมาเจอกับธุรกิจ D Network นะคะ พี่เป็นคนที่ วางแผนเกษียณค่ะทุกคนนะคะ ว่าหลังเกษียณเราจะมีรายได้ได้อย่างไรนะคะ ก็คิดว่าออนไลน์นี่แหละคืออาชีพที่จะสำรองสำหรับคนที่จะเกษียณ แต่ไม่มีความรู้มาก่อนค่ะ ก็เลย search หานะคะว่าที่ไหนมีการเรียนออนไลน์นะคะ มาเจอที่ D Network ค่ะ ครั้งแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ กะว่ามาเรียนแล้วไปหาสินค้าตัวเองมาขายค่ะ แต่ทุกคนคะระบบที่นี่สุดยอดมากๆเลยนะคะ สอนจากคนที่ไม่เป็นอะไรเลยและสูงวัยอย่างเรานะคะ สามารถที่จะเรียนรู้ระบบนะคะ จากการทำธุรกิจออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ ระบบที่นี่สอนให้คนวัยเกษียณอย่างพี่การนะคะ สามารถที่จะมีรายได้บนโลกออนไลน์นะคะ แล้วการที่พี่วางแผนเกษียณ สาม ปีนะทุกคน สอง ปีก็สามารถมีรายได้หลักแสนได้เลยในขณะที่ยังทำงานประจำอยู่ทำให้เรามั่นใจมากๆเลยนะคะ เมื่อเราลาออกจากการเป็นเกษียณอายุนะคะ ก็มาทำธุรกิจที่นี่เต็มเวลาผลลัพธ์นะคะ จากคนที่ไม่เป็นอะไรเลยเดินตามระบบค่ะ มีทีมโค้ชจับมือทำนะคะ ทุกวันนี้นะคะ พี่การก็เป็นโค้ชมืออาชีพนะคะ ซึ่งกำลังจะบอกว่าผู้สูงวัยนะคะ ยุคออนไลน์นะคะตอบโจทย์มากเลยนะคะ อย่าอยู่กับบ้านนะคะ ต้องมาเรียนรู้และใช้ออนไลน์สร้างรายได้สร้างอาชีพ เพราะทุกคนวัยเกษียณพี่การเชื่อว่ามีศักยภาพค่ะ เพียงแต่ว่าสังคมภายนอกอาจจะมองว่าเราไม่มีอะไรจะทำนึกออกไหมคะ แต่ที่นี่ค่ะเหมาะสำหรับสวใครที่กำลังมองหารายได้หลังเกษียณแนะนำนะคะ ธุรกิจออนไลน์ โดยเฉพาะกับ D Network นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะทำไม่ได้ ระบบที่นี่เราสมบูรณ์แบบนะคะ มีทีมโค้ชมีที่ปรึกษาตลอดเส้นทาง แล้วคุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ แนะนำเลยนะคะที่ D Network นะคะ สถาบันสอนออนไลน์เบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยค่ะ
สวัสดีครับผมวัฒนยูชัยจำนงนะครับ อดีตเป็นจิตอาสาที่ทำงานกับชุมชนในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีแล้วก็ภาคกลางนะครับ ก็ทำมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็มองเห็นว่างานจิตอาสาเนี่ยมันมันมีความสุขนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยจะมีเงิน ไม่ค่อยจะมีเงิน ก็เลยมองหาอาชีพที่จะทำให้เรามีเงิน แล้วก็เลี้ยงชีวิตของเราได้ จนถึงบั้นปลายของชีวิตเรานะครับ ก็มาเจอนะครับว่ามาเจอ D Network นะครับจากออนไลน์นี่แหละครับ เอ่อพวกเราครับ พอผมมาที่นี่นะครับในวันแรกสิ่งที่ประทับใจก็คือว่า บรรยากาศของ D Network บรรยากาศของการสอน บรรยากาศของการอยู่ร่วมกันเนี่ยนะเหมือนบรรยากาศของจิตอาสาที่ทุกคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเลยนะครับ เมื่อผมเข้ามาลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น พบว่าที่นี่สุดยอด ที่นี่มีทั้งความสุข และมีทั้งรายได้ให้กับเรา ตอนนี้ ผมไม่ได้กลับไปที่จิตอาสาแล้วนะครับ เป็นความทรงจำเก่าๆ แต่ที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนครอบครัว เหมือนจิตอาสาที่ผมอยู่ และดีมากขึ้นที่ว่าที่นี่มีเงินให้ ตอนนี้ ผมไม่มีรายได้อื่น ที่ดูแลตนเองดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวนะครับ มีรายได้จากที่นี่ แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผมอายุสัก เจ็ดแปดสิบ ถึงวันนั้นผมจะใช้เงินนี้นะครับ โดยระบบที่มีอยู่เนี่ยนะครับ เกษียณได้โดยเราไม่ต้องมาทำงาน เมื่อผมอายุมากขึ้นมากกว่านี้ เจ็ดแปดสิบ จะเป็นผู้เฒ่าคนแก่ที่เป็นที่ยอมรับของสังคม ลูกหลานมาหา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับสังคมได้ เหมือนจิตอาสาที่ผมมีอยู่ ใครเห็นโอกาสนี้นะครับ ก็เชิญนะครับมาที่ D Network นะครับ มีทั้งความสุข มีทั้งรายได้ มีทั้งเพื่อน มีทั้ง การเอื้อเฟื้อต่อสังคม ใครมีจิตอย่างนี้ เชิญมาที่นี่ครับ
ชื่อสุธนันท์นาคสกุลค่ะ ที่มาทำที่ D Network นะคะ ตอบโจทย์ตัวเองตรงที่ว่าเมื่อก่อนนี้นะคะ เราแสวงหาความรู้เรื่องออนไลน์เมื่อ สิบ ปีที่แล้วค่ะ แล้วที่นี่แหละเป็นที่สอนซึ่งยังไม่มีใครสอนเลยที่เนี่ยสอนที่แรก ๆ เลย ก็ตรงกับที่เราต้องการเลยค่ะ ก็เลยเข้ามาเรียนรู้และเข้ามาทำธุรกิจด้วย ซึ่งสิ่งที่ได้นี่นะคะมันมากกว่าแค่แค่ความรู้ที่ได้นะคะ เพราะมันสามารถทำเป็นรายได้ด้วย เป็นอาชีพให้เราเสริม เรียกว่าเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้ เพราะว่าเราเกษียณมาก่อนเวลาจริงๆอะค่ะ แล้วก็เมื่อเราได้ทำแล้วเนี่ยสังคมที่นี่ก็ดีมากๆ ความรู้ที่ได้คือระดับมืออาชีพทำให้เราเนี่ยลงโฆษณาก็สามารถจะสร้างรายได้หลักแสนได้ ก็แล้วก็การสอนเนี่ยระบบคือบุคลากรก็ดี แล้วปัจจุบันนี้นะคะ มีแอปพลิเคชันค่ะ DNW Platform ซึ่งโอ้โหง่ายกว่าสมัยที่เราทำเมื่อ เก้า ปี สิบ ปีที่แล้วมากๆเลยค่ะ แล้วแพลตฟอร์มตัวนี้มันอัจฉริยะมากๆ มันทำให้เราทำงานง่าย ขายง่าย สะดวกเขาเรียกซื้อง่ายขายคล่อง แล้วลูกค้าก็ซื้อตรงแล้วเราก็ได้เงินค่า Affiliate กลับมาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะเชิญชวนค่ะ ใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้อยากจะรู้มีความรู้เรื่องการทำตลาดออนไลน์แบบมืออาชีพ จะเป็นนายหน้าทำรายได้ทุกช่องทางทั้งทุกแพลตฟอร์มนะคะ ที่นี่มีให้ค่ะตอบโจทย์แน่ๆ แล้วก็ยังมีระบบดี บุคลากรดีบริษัทดีแน่นอนมีสินค้าดีๆ ให้เราทำตลาดอย่างชนิดที่ว่าเราแบบไม่ต้องไปลงทุนสต็อกเอง ไม่ต้องเอาเสี่ยงลงทุนเอง ไม่ต้องทำอะไรเองหมดเลย มารับรายได้ แล้วก็เพียงแต่มาศึกษาหาความรู้นะคะ ทุ่มใจทุ่มแรงกายค่ะ ก็สามารถที่จะรับรายได้ประสบความสำเร็จได้หลักแสนหลักล้าน อย่างที่คนที่ D Network นักธุรกิจร่วมกันและนุชเองก็ทำได้แบบนั้นเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ บงกฎโตจันนะคะ ใครๆที่นี่เรียกกันชื่อว่าครูเบ็ตตี้ค่ะ สาเหตุที่เข้ามาที่นี่นะคะ ก็ด้วยเรื่องของสุขภาพค่ะ คนวัยเลขห้าเลขหกนะคะ ปัญหาของเราคือเรื่องสุขภาพค่ะ เพราะฉะนั้นที่นี่มีวิธีการดูแลสุขภาพ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่มันตอบโจทย์กับตัวเองหลังจากที่ได้ตระเวนหามาหลายที่ก่อนหน้านี้ไม่ใช่แต่เรื่องสุขภาพส่วนตัวนะคะ ในเรื่องของสังคมด้วยค่ะ เกษียณแล้วแทนที่จะนั่งอยู่บ้านคุยกับตู้เย็นคุยกับทีวีนะคะ มันไม่มันค่ะ มันไม่มีการตอบสนองกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นการที่ได้มาอยู่ในสังคมที่มีผู้คนที่หลากหลายวัยทำให้เราไม่ตกเทรนด์ค่ะ และที่สำคัญคือการมีแพลตฟอร์มใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะมีเรียกได้ว่าเออเขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เรามีสินค้าอยู่ในมือ และเราก็สามารถที่จะขยับขยายได้ง่ายๆ แค่กระดิกนิ้วผ่านโทรศัพท์ และก็เป็นสื่อกลางที่เราจะสามารถพูดคุยกับคนใกล้คนไกลในประเทศต่างต่างประเทศได้ง่ายด้วย สังคมที่ดี คุณภาพสินค้าที่ดี แผนการตลาดที่ดีทำให้เรามีรายได้เสริมที่ดี แล้วก็จะแซงรายได้หลักในที่สุดค่ะ ตอนนี้ครูเบตตี้ก็กำลังไต่ที่รายได้ที่ห้าหลัก และกำลังจะไปสู่รายได้ที่หกหลักในไม่ช้านี้นะคะ ชวนเพื่อนๆที่อายุเยอะนะ จะห้าสิบ มีรายได้ห้าหลักอยู่แล้ว หรือหกหลักอยู่แล้วนะ เชิญมาเติมที่นี่ได้อีกช่องทางหนึ่ง อีกกระเป๋าหนึ่งนะคะ สำหรับครูเบตตี้เองมีความสุขมากๆกับที่นี่ค่ะ แล้วก็จะไม่สร้างภาระให้ลูกหลานด้วย เป็นคุณแม่ที่โตแล้วค่ะ
ที่นี่นะคะ ตอบโจทย์ทุกท่าน
คุณภาพสินค้าที่ดี แผนการตลาดที่ดี
มีรายได้หลังจากเกษียณ
สร้างอาชีพให้กับตัวเราเอง
ทุ่มใจทุ่มแรงกาย
คุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้
มีทั้งความสุข มีทั้งรายได้
เข้ามาทำ
กับ DNW Platform มาได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ